สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆจะพาเพื่อนทำแมสอีกแบบหนึ่งจ้ะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านบน ด้านล่าง ด้านข้าง ด้านใน มีที่สอดแผ่นกรองอากาศจากทางด้านใต้คางจ้ะ มีลวดล็อกจมูกจ้ะ แบบถอดเข้าถอดออกได้จ้ะ จากจุดนี้จ้ะ ตรงกลางลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะ ถ้าใช้ผ้าคนละสีก็เป็น ทู in วัน จ้ะ จะออกมาประมาณนี้จ้ะ ความยาวที่ทำได้ สิบสาม เซนจ้ะ ความสูง สิบห้า เซนจ้ะ จะออกมาประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้ะ กระดาษ เอ สี่ พับครึ่ง วัดความกว้าง สิบสามจุดห้า เซน ความยาว สิบหกจุดห้า เซนจ้ะ จากมุมวัด เจ็ด เซนจ้ะ จากมุมวัด สี่ เซนจ้ะ จากมุมวัด ห้า เซนจ้ะ วัดสูงขึ้นไปอีก หกจุดห้า เซนจ้ะ จากมุมวัดสามเซนจ้ะ จากมุมวัด หกจุดห้า เซนจ้ะ ขีดเส้นเชื่อมกันจ้ะ แบ่งครึ่งวัด ศูนย์จุดห้า เซนจ้ะ แบ่งครึ่งวัดเซนครึ่งจ้ะ สามเซนจ้ะ วัดขึ้น ครึ่งเซนจ้ะ ใช้ตัวช่วยความกว้าง ยี่สิบสาม เซนจ้ะ โค้งจุดนี้นิดหนึ่งจ้ะ จะได้แพทเทิร์นออกมาแบบนี้จ้ะ ตัดตามเส้นสีแดงจ้ะ แบบจะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ จะเอาไปตัดกับผ้าจ้ะ เผื่อโดยรอบ ครึ่งเซนจ้ะ ตัดมาสองชิ้นจ้ะ จะได้ผ้าออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะมาเย็บทางด้านจมูก แล้วก็ด้านใต้คาง ทางด้านจมูกเราจะเว้นมาเซนหนึ่งจ้ะ เริ่มเย็บย้ำ เย็บเลยไป ทางด้านใต้คางเย็บย้ำเลยไปจ้ะ สองแผ่นทำเหมือนกันจ้ะ เอามารีดแบตะเข็บจ้ะ อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ ทางด้านใต้คาง เราจะเว้นช่องไว้สอดแผ่นกรองแปดเซนจ้ะ วัดจากตะเข็บมาสี่เซนจ้ะ มาร์กเอาไว้ทั้งสองด้าน ลวดล็อกจมูกยาวสิบเซน เราจะมามาร์กจุดที่เราจะเย็บที่สอดลวดจ้ะ วัดจากตะเข็บมา ห้าเซนครึ่งจ้ะ มาร์กเอาไว้จ้ะ วัดเข้าไปหนึ่งเซนจ้ะ มาร์กเอาไว้ ช่องนี้เราจะเว้นไว้สอดลวดจ้ะ ยางยืดยาวสิบสองเซน เราจะวางจุดนี้จ้ะ จะเย็บล็อกไว้ก่อน ทั้งสองด้านทำเหมือนกันจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะมาประกอบกันจ้ะ จับผ้าด้านถูกประกบกัน จับตะเข็บให้ตรงกัน ไล่ผ้าให้เสมอกันจ้ะ เช็คความเรียบร้อยเราจะเย็บโดยรอบจ้ะ เราจะเย็บจากใต้คางย้ำเย็บ เย็บเลยมา ถึงตรงนี้หักมาย้ำตรงนี้ ทางด้านนี้ก็ทำเหมือนกันจ้ะ ถึงจุดนี้ย้ำเว้นหนึ่งเซน ย้ำเย็บเลยไป ถึงตรงนี้ย้ำเว้นไว้แปดเซนสอดแผ่นกรองจ้ะ เจียนตะเข็บให้เท่ากันขลิบโดยรอบจ้ะ กลับด้านในออกมา เอาไปรีดให้ตะเข็บเสมอกันจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้ เราจะเย็บจุดใต้คาง เย็บริมเล็กๆไว้ก่อนจ้ะ จากจุดนี้ย้ำ มาเย็บอีกด้านหนึ่งเหมือนกันจ้ะ ย้ำเย็บเลยไป จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ จุดที่เราจะสอดลวดอยู่ตรงนี้ พับสันทบเราก็มาร์กไว้ทั้งสองด้านจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินกดโดยรอบจ้ะ ช่วงนี้จ้ะ เราจะจับจีบเข้าทางด้านข้างเซนหนึ่งจ้ะ ให้อยู่กึ่งกลางพอดี อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันจ้ะ จะออกมาเท่ากันจ้ะ ประมาณ ห้าจุดสาม เซนจ้ะ ทางด้านข้างที่สอดแผ่นกรองเราก็จะจับจีบเข้าไปอีก หนึ่งจีบ ทั้งสองข้างจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เช็คความเรียบร้อย เราจะไปเดินกด เริ่มเย็บใต้คางย้ำ เย็บเลยไป ถึงนี่หักลงเว้นเซนหนึ่ง ถึงนี่หักขึ้นเย็บ ถึงใต้คางย้ำจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะมาย้ำตรงนี้ตามริมสุดเลย ก็จะออกมาแบบนี้จ้ะ เราก็ลองเอาลวดล็อกจมูกสอดดู ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ สำหรับหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านบน ด้านข้าง ด้านใต้คางจับจีบ ด้านในมีที่สอดแผ่นกรองอากาศจากด้านใต้คางจ้ะ มีลวดล็อกจมูก ถอดเข้าถอดออกได้จากจุดนี้จ้ะ ลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะ สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะ ด้านนี้ก็ได้จ้ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวัน มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า